ลูกค้ามาจากพัทยาตั้งแต่เก้าโมงเช้า
เหรอ
<laughs> มามอเตอร์ไซค์กับรถยนต์
ขี่ ขี่กันมาสองคน สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ของแท้
อันนี้มามามาจากพัทยาเลยครับ โหน้องพัทยาไม่มีรถเหรอครับ
มีแต่มันแพงครับ
<laughs> นี
อ๋อเหรอ่
มีแต่มันแพงครับ
แล้วถ้าเกิดไปเจอที่นี่แพงกว่า เอาใจ
<laughs> สะอึกอึกเลย
งงเลยอ๋อนี่มาจากพัทยากันเลย
ใช่ครับ
เห็นเห็นใครถึงมาเห็นพวกผมเหรอ หรือยังไง
ใคร
อ๋ออ้วนดำนี่ ไปถูกใจเลยเขา
อารมณ์เขาดิ
อารมณ์เขาดี อืมไอ้นี่มันชอบหลอกคนนะ อ๋อแล้วแล้วแล้วมาดูอะไรครับพี่
ก็ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เน้นยี่ห้อไม่ได้ตรงขอผ่อนไหว
ไม่ได้เจาะจง อา อ่าเป็นกระบะหรือเป็นเก๋ง
เป็นกระบะ
เป็นกระบะเนาะอ๋อโอเค
เอาไว้วิ่งเสริมเวลาผัวเมียเลิกกันอย่างเงี้ยจะได้วิ่งทุกของทุกตู้เย็นได้
ไม่เขา เขาเห็นลูกค้ามาเหมาใช่ป่ะ
รับย้ายของ อ่
ครับ
เห็นมีรถใช่ป่ะ
า
อ่า
มันมันมันเลยมาหาผมไง
อ่า
พอเขาเขาไม่อยากให้เลยมาหาผม
อ่า
เขาก็เลยจะเอารถไปวิ่งด้วย
เอาไว้เองอ๋อดักดักทางเพื่อนว่างั้น
จากทางเพื่อน
อ๋อโอเค สุดยอด มีงานมีงานบอกผมด้วยเดี๋ยวผมวิ่งร่วม
เพื่อนก็ยังพามาเนาะ
เออเพื่อนยังมามา แล้วแล้วแล้วนี่เดี๋ยวไปไปไหนนะ
ไป พาไปเช็คเครดิตค่ะ อยู่ที่กบินทร์บุรี
อ๋อ อ๋อ
อ่าก็เลยมอไซค์ขึ้นหลังรถ
โอเค
ได้
แล้วทานข้าวยังทานข้าวยังพี่
ทันค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
นะตั้งแต่ข้าวเที่ยง
เข้าเที่ยงค่ะ
ข้าวเย็นก่อนกลับอีกมื้อนะ
เดี๋ยวหนูเอาไปด้วย
เออจ่ายจ่ายก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บที่ผมเออ
อ่า เขาเย็นอีก
นะแล้วนี่เสร็จปุ๊บก็ต้องขี่กลับพัทยา โอ้โหสุดยอด นับถือใจจริงๆ
ตั้งใจว่าจะเอารถกลับด้วยค่ะ
ไปไปดูก่อน
ให้ไปตรวจก่อน
ไปตรวจก่อนได้ยังไงแบบไหน
เออเดี๋ยวรถ
แล้วแล้วตรวจผ่านแล้วนานไหมกว่าเรา
เดี๋ยวเราไปส่ง
ตรวจตรวจผ่านเอกสารครบแป๊บเดียวไม่นาน
นั่นน่ะ
อ่าจากนั้นไม่เข้าใจอะไรถามกันเลย
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเอาไปส่งถึงที่เลย
อ่า
อ่าน
ไอ้
จะได้ไม่ต้องมา
น่ะ
ไอ้นี่มือหนึ่งแล้วเนี่ยได้คนนี้ไปจบเลยคนเดียวรู้เรื่อง นะเดี๋ยวถ้าเกิดวันนี้มันจบทันยังไงเดี๋ยวเอาไปเลยแต่ถ้าเกิดไม่ทันเดี๋ยวเอาไปส่ง
อ่า
นะต้องดูเอกสารดูอะไรต้องรอให้แบงค์พิจารณาก่อนเนาะ
คุยแล้วแกคุยกับเซลล์แล้วบอกจะจีบเซลล์ด้วย
เออ แต่แต่นี่ ปากไม่ค่อยดีนะรับได้ใช่ไหม
ปาก ปากไอ้ดี
หนูพูดพอนะพี่เนาะ
แล้วนี่
โอ้เห็นไหมคะ
เหมือนคนไรชมตัวเองไอ้ห่า แล้วแล้วนี่เดี๋ยวพี่จะนั่งข้างในไปหรือพี่จะขี่ข้างบน
อืม
เออ เดี๋ยวล่วงเฮียมาไว้นี่ดีกว่า
อ่า อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวไปเช็คเครดิตเนาะแล้วก็เดี๋ยวยังไงฝากด้วยถ้าเกิดจะกินข้าวกินอะไรเลี้ยงพี่เขาเลยเต็มที่นะเอาให้สบายนะพี่นะมีอะไรติดขัดยังไงบอกนะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
นั่งในนั่งในนะพี่มานั่งข้างหลังนั่งใน
เดี๋ยวขอถ่ายรูปนึงก่อนแล้ว
พูดเล่นพูดเล่น
ไอ้ถ่ายลงเพจหน่อยไอ้พี่พี่เอ้นี่นี่นี่ โอเคขอบคุณนะครับ
โอ้ไม่รักจริงไม่มาถึงขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้
แล้วตก ปกติเพจไหนแน่เนี่ย
มีสามคนมีอันนี้หนึ่งเพจอันนี้อันนี้ผมอันนึงแล้วก็นี่อันนึงสามคน
เพี้ยน เออระวังของปลอมของปลอมมันเยอะ
ช่วงนี้ต้องช่วยกันทำมาหากินพี่ คนเดียวคนเดียวไม่ไหว
ขนาดแกก็ยังว่ามันเผ็ดยังไง
เพจจริงไม่ไม่ไม่มีเก็บเงินจองทุกกรณี
ไอ้เก็บมันจองนะ
เออ
นี่มาจากเพจแสนเจ็ดนะ
เหรอแสนเจ็ดใครวะเอามึงเหรอ
อ่า
แสนเจ็ดยังไงปลาเสมเลยป่ะ
แสนเจ็ด อ่าบาเต็ม
มันจะเป็นเพจสำรองใช่เพจนั้นยิ่งไม่เคยตอบเลย
อ๋อ อ่า โอเค ใช่
แต่ของจริงของจริง
อย่าโอนนะไม่มีโอนนะ
ใช่
โอเคครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวขึ้นรถเลยพี่
นี่เพจจริง นี่เก้าแสนนี่แปดแสนนั่นสี่แสน
อืม
อ้าวแล้วแสนเจ็ดของใครเนี่ย
ใช่ แสนเจ็ดก็ของผมนี่แหละแต่ผมทำไว้เล่นๆ
นี่นี่
ไม่ไม่ไม่
นั่งหน้าเลยนะพี่นั่งหน้า
นั่งหน้าเลยนั่งหน้าเลย
เฮ้ยบ่หายดอก
แล้วแล้วเฮ้ยมึงช่วยพี่เขาหน่อย
เออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆค่อยๆอ่าโอเค
จะเอามอไซค์มาซื้อที่สระแก้วอีกนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวฝากก่อนฝากก่อน บ้านผมขายมอไซค์เหมือนกัน
นั่นน่ะ
จะเอาติดต่อได้เลยผมไปส่งถึงนู่น นะสัญญาทำถึงที่
อ่า ราคาถูกกว่าทั่วประเทศอีก
ดอกเบี้ยถูกกว่าแน่นอนรับประกัน
มอไซค์มือหนึ่ง
นะพี่ฝากไว้นะมอไซค์นะ
ได้ครับ
โอเค
ไปแล้วครับ
โอเคเอาไม่ไม่นั่งหน้า
สอง
อ้าวแล้วเอ๋
อ่าโอเค
ไม่เกียรติเสาอีด้วย
ขับดีๆ ถ่ายอยู่เนี่ย อ่าโอเคครับยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันแล้วกันเคสนี้เป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับยังไงฝากไว้นะครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ
ครับ